แถวแถวแถวล่างสุดนี้นะ
ส่วนอีกขั้วหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกลุงตู่
รหัสชีวิตเขาจะเป็นท่านนายกของเรานะ
ไปดูรหัสชีวิตติดดาวไหมเลือกตั้งครั้งนี้ฮะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป
ค่ะ
จะติดรหัสชีวิตท่านนายกของเรานะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป
ค่ะ
จะติดรหัสชีวิตติดดาวสามดาวควบบวกพร้อมกับอีกสองปัจจัยหนุน
โอ้โฮ
นะคะหนุนนี่นะ เมษา มิถุนาไปแล้วหนุนเต็มร้อยเลย
ค่ะ ปัจจัยหนุนด้วยค่ะ
แต่ของท่านพลเอกประวิตรของเรานะหนุนตั้งหกตำแหน่งถ้าจะพูดเกรดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เกรดของดวงอา
ท่านพลเอกประยุทธ์ของเราก็คือติดดาวนี้คุณต้องให้เกรด เอ แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีปัจจัยหนุนอยู่สองตำแหน่ง
ค่ะ
แต่ส่วนท่านพลเอกประวุฒิประวิตรสิคะ
ค่ะ
หกตำแหน่งเลยนะคะนี่รหัสจะเป็น้แบบนี้นะคะ
โอ ค่ะ
รหัสจะเป็นแบบนี้ทีนี้เราก็จะมีอ่าที่ดูอีกอันหนึ่งนะคะเห็นไหมคะที่รหัสชีวิตติดดาวก็คือหกสี่สามนะคะ
อา ค่ะ
หกสี่ห้ารหัสลับนะคะรหัสพศ แล้วก็รหัสชีวิตเส้นชีวิตก็คือหกสี่สามบวกกันไปนะ
ค่ะ
แถวที่สามเขาบอกความเชื่อมั่นสามดาวแปดแฉกจะมีแต่ความเชื่อมั่นดาวใจก็เป็นแปดแฉกแต่เป็นดาวที่กดดันนะคะแล้วก็ดาวปากเลขหกเจหกนี่เขาบอกว่าจะหนุนนำจะมีหัวในการพลิกแพลงในเรื่องพูดเมื่อก่อนท่านนายกไม่ค่อยพูดใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
พอตอนหลังโอ้โหพูดนะสนุกมากท่านนายกของเรานะ
โอ้โห
วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป
ติดดาวเลยนะสามดาวเลยนะ
จะติดรหัสชีวิตติดดาวสามดาวควบบวกกับอีกสองปัจจัยหนุน
เออยังกับมิชลินสตาร์เลย
โอ้โฮ
นะคะ หนุนนี่นะ
อันนี้อันนี้อาจารย์วิสาระพนมกรนะแล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอาดาว
เมษา ไปแล้วหนุนเต็มร้อยเลย
ดวงของ
ค่ะ
รหัสชีวิตของลุงป้อมมั่ง
แต่ของท่านพลเอกประวิตร
คุณจุรินทร์มั่งคุณอนุทินมั่งยังมีนะฮะ
เกรดใช่ไหมคะ
นะแต่คำตอบจริงๆเนี่ยอยู่ที่การเลือกของประชาชนทีนี้